สูตรนี้ทำง่ายและมีประโยชน์มากนะครับ พืชผักเจริญเติบโตเร็ว โดยเฉพาะผักที่กินใบนะครับโอ้โหใช้แล้วอร่อยรสชาติดีนักแล ฝรั่งที่เอิร์ธสวนเอิร์ธชื่นหวานอร่อยก็ใช้สูตรนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คุณก็มาเลย นี่คือ นมนะครับ ขั้นตอนแรกนมสด 1 ลิตร ใช้รสจืดรสหวานก็ได้นะครับ ถ้าใช้รสจืดเอาน้ำตาลมาด้วย ถ้าใช้รสหวานไม่ต้องเอาน้ำตาลมานะครับ แต่สิ่งที่ต้องเอามาคือ หัวใจหนึ่งดวงนะครับ แล้วบอกทีว่าดูเอิร์ธสดชื่นเนี่ยได้สาระประโยชน์อะไรบ้าง และทำไมชอบดูเอิร์ธสดชื่นนะครับ น้ำตาลทรายคุณใส่ไปเลยเนี่ย1ช้อนแกงแบบนี้เทลงไป1ช้อนครับ แต่ถ้าคุณใช้นมรสหวานเนี่ยคุณไม่ต้องใช้น้ำตาลก็ได้ เพราะว่าเราก็จะเอามาเลี้ยงจุลินทรีย์นี่แหละครับ เมื่อเราทำเสร็จเนี่ย ตัวน้ำเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุอาหารที่ทำให้พืชเอาไปใช้ได้เลยทันทีเราจะเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัว ขั้นตอนต่อมาจุลินทรีย์ที่เรามาใช้ก็คือเอามาจากนมเปรี้ยวนะครับ เอามา1ขวดแบบนี้ขวดเล็กอย่างเงี้ยนะ เอาไปเลยเทลงไปเลยปุ๊บปึ๊บเพราะเราจะมาเลี้ยงจุลินทรีย์ตรงนี้แหละครับพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยน้ำตรงนี้มันก็จะมีแร่ธาตุอาหารทำให้พืชผักเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เลยทันทีนะครับ โดยเฉพาะผักเนี่ยโอ้โหพืชไป กินแล้วมันกรอบมันอร่อยฝรั่งสดชื่นกรอบหวานอร่อยเนี่ยก็ใช้สูตรนี้นะครับเทลงไปถามว่าทำไมถึงเทใช้จริงเราเทไปโครมเลยก็ได้นะครับเราใช้1ขวดแต่ว่า เราเหลือประมาณเนี้ยนิดหน่อยได้นะครับ เพราะว่าเราจะ เราทำอย่างนี้แล้วเราก็ลงเลยครับ ถ้าคุณจะทำสูตรเล็กคนนี้กล่องหนึ่งมัน220คุณก็เอานมเปรี้ยวเนี่ยสักช้อนหนึ่งใส่ลงไปมาแล้วคุณทำยังไงมายืนไหมเอาทุนนั่งนี่แหละครับ ผมก็จะ เขย่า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 แห่เขย่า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 แห่ผมเคยมาหลายคนที่ดูรายการเราชื่อทำแล้วก็ส่งแท็กมาให้ดูว่าทำสูตรนี้แล้วเขย่าท่านี้ใช้ดีโหสนุกมากๆเพราะว่าการทำเกษตรหรือทำชีวิตเนี่ยทำให้มันสนุกทำให้มันง่ายทำด้วยความรักความเพียรจิตจดจ่อทำด้วยการแก้ไขประสบความสำเร็จนะครับ เขย่าเสร็จแล้วคุณทำยังไง คุณก็ไปวางไว้ในที่ร่มเนี่ยทั้งหมด3วันนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปตัวอย่างให้ผมทำให้ดูนะครับ ว่าวางไว้3วันเป็นยังไง เพราะว่าอันเนี้ย ว่าทำไว้แล้ว3วันนะครับ ในระหว่าง3วันเนี่ย คุณจะเขย่าไม่เขย่าก็ได้นะครับ อันเนี้ยคือทำมาแล้ว3วัน มันแยกชั้นแล้วแต่ว่าใส่รถมานะครับ มันก็จะ รวมกันแหละ เดี๋ยวผมมีภาพให้ดู แล้วเราก็ดูว่ามันใช้ได้ยังไง คุณเปิดอะดมเลย มันจะเป็นกลิ่นแบบ หอม ไม่ใช่กลิ่นบูดเน่านะครับกลิ่น อารมณ์แบบโยเกิร์ตกลิ่นเหมือนแบบบางทีก็กลิ่นเหมือน นมผงกลิ่นแบบ กลิ่นหอมนะไม่ใช่กลิ่นบูดเน่านะครับก็เหมือนอารมณ์โยเกิร์ต
แต่อันนี้ที่มันสีเหลืองเพราะว่าเราใช้นมรสมอลต์
ใช่ใช้นมรสมอลวันนั้นนะครับ
บางคนอาจจะไม่ใช่สีนี้
ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะวันนั้นแหละเราหาอะไรก็ได้ในตู้เย็นของเราคือทำให้มันสนุกทำให้มันง่ายชีวิตเนี่ยทำให้มันง่ายแล้วก็เอาที่ของที่เรามีเอามาสร้างประโยชน์ต่อได้มันหอมเสร็จใน3วันเสร็จวิธีการนำมาใช้นะครับอันนี้เรามันเขย่าไปแล้วนะจริงๆแล้วมันเราจะใช้ในส่วนของที่ไอ้น้ำตรงใสๆมาวิธีการใช้คุณก็เอาไปน้ำ5 ลิตรนะครับก็เอาตรงน้ำเนี่ยตักตรงน้ำที่เป็นใสๆเนี่ยใช้ต้องไม่มีกลิ่นนะไม่ใช่เป็นกลิ่นเน่านะเป็นกลิ่นหอม
น้ำ
เนี่ยเราถึงเอามาใช้ได้ต่อน้ำ5 ลิตรเนี่ยใช้เป็น1ช้อนแบบเนี้ย
อ๋อนะ
1 ช้อนก็ได้ครึ่งช้อนก็ได้ผมใส่1ช้อนนะเพราะสูตรที่ผมทำนะคุณก็นำไปราดรดฉีดพ่นแบบนี้โดยเฉพาะผักนะใช้ดีมากๆนะครับคุณมาราดรดฉีดพ่นในตอนเช้า
ที่ตอนเช้าค่ะ
ก็ตอนปากใบเปิดนะครับ
เพราะว่าตอนกลางคืนต้นไม้จะมีการคายน้ำเขาก็จะ
ตอนกลางคืนจะมี
ปากใบมันก็จะกว้างแล้วก็จะค่อยๆปิดในตอนกลางวันเพราะฉะนั้นช่วงเวลาเช้าก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่มันจะปากใบยังเปิดอยู่
ใช่ คุณราดรดฉีดพ่นเนี่ย ทำเสร็จเนี่ย ต้นไม้โดยเฉพาะที่กินใบจะดีมากๆผักเนี่ยใช้ดีมากๆใครดูอยู่ปลูกต้นไม้ได้คนละต้น2ต้นนะครับช่วยกันลดภาวะโลกร้อนนะครับดูอยู่เสร็จแล้ว รู้สึกยังไงกับคลิปวิดีโอนี้บอกเราชื่นไว้ทีนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่น